ดูหัว
มวลสาร
โอ้ย
ดูดิน
ใช่ ดกเกิน นี่อีกลูก
ถ้าได้หมดเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มอีกประมาณ1 กิโล
ใช่
ถ้าได้หมด ตอนนี้ขาดไปน่าจะเป็นกิโลอยู่
โอ้โห
อุ้ยมันหักเนาะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
เสียดายนะคะทุกคนมันหัวขาดนี่แหละค่ะข้อเสียกันเราจะต้องตัด ให้มีส่วนในการดึงหัวด้วยนะคะ
โอ้
หัวขาดอันนี้ก็ขาดอีกโอ้ยนี่แหละ ดู
โหน่าเสียดายมากเลยอ่ะ
เสียดายเนี่ยค่ะดึงไม่ขึ้นเลยแล้วก็เราก็ไปตามไม่ได้ด้วยนะคะ โอ้ แต่ถ้าคนไหนที่แบบ นี่ก็ไม่ ขาดนะคะ
เดี๋ยวเขาดึงไปทั้งรางแบบเนี้ยเมียดึงไปทั้งเครื่องนี้ก็ได้
เออ เอานี่เพิ่นดึงได้แถวนี้ยังให้ดึงคือกันนี่
เดี๋ยวมันให้ดึงได้นั่นเบิ่งเบิ่งนั่น
นี่ บ่ทันได้ดึง
แล้วนั่นกิน ดึงก็ทับกันไว้มันดึงยาก มันย่างแงนอยู่ก็ดึงทับกัน
นะ
แดงมันบ้างก็คือบ่เอา
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็มาพบกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดึงหัวมันสำปะหลังนะคะทุกคนมาดูกันว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ
เงาเป็นจั่งใดดึงกันน่ะ
โอ้โห
อุ้ยมันหักเนาะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
เสียดายนะคะทุกคนมันหัวขาดนี่แหละค่ะข้อเสียถ้ายาวก็จะเป็นอย่างนี้ ช่วงนี้นะคะมันสำปะหลังก็จะทำง่ายนะคะเวลาดึงก็จะ
อันวัดดึงวัดใส่กันเบิ่งแล้วบ่อีเหลืองกับกะเลียง
อีเหลืองท่านหอดอีเหลืองอยู่วางหุ่น
เออ ดึงวัดใส่กันเบิ่ง เขาเปรียบเทียบกันเบิ่งอีเหลืองกับกะเลียง
โอ้โห ดึงขาดอีก ทำไมมันขาดคะทุกคน
ช่วยกันเข้ามาคอมเมนต์หน่อยนะครับทำไมมันถึงขาด อันนี้ดึงไม่ขึ้นครับไม่มีตอ มีหัวแต่ไม่มีตอ
การตัดลำมันสำปะหลังกันเราจะต้องตัด ให้มีส่วนในการดึงหัวด้วยนะคะ
โอ้
หัวขาด คนขาดขนาดปรับฐานลงลึกแล้วนะ อันนี้ก็ขาดอีกโอ้ยนี่แหละ ดู
โหน่าเสียดายมากเลยอ่ะ
เสียดายเนี่ยค่ะดึงไม่ขึ้นเลยแล้วก็เราก็ไปตามไม่ได้ด้วยนะคะ ไม่ได้เอาจอบมา ใครที่ชอบสายพันธุ์นี้นี่ก็ ไม่ว่ากันนะคะ แต่อีทไม่ค่อยชอบแล้วอ่ะ ก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์ปลูกนะคะทุกคน
เปลี่ยนไปปลูกอ้อยบ่
เปลี่ยนปลูกโอ้ย พักดินก่อน โอ้ แต่ถ้าโคนไหนที่แบบ นี่ก็ไม่ ขาดนะคะ โอ้ย โอ้ย มันยาวแล้วมันดึงยาก มาลุ้นกันนะทุกคนว่าแปลงนี้เราจะได้กี่ตันกันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูใน EP ต่อไป แต่ EP นี้พาทุกคนมาดึงหัวมันก่อนนะคะ และตอนนี้ก็มีเครือไม้ แรงก็จะหมดแล้วค่ะทุกคน ต้องรีบนะคะ เพราะว่าตะวันก็จะตกดินแล้ว เดี๋ยวค่ำมืดค่ำ ลานรับซื้อปิดก่อน
ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เต็มเลย ตอนนี้ราคาก็จะอยู่ที่2.40 บาทนะคะ
วัดแป้งไหมครับ
ไม่ค่ะ
ทำไมไม่วัด
ราคา เพราะว่าช่วงนี้ยังไงเปอร์เซ็นต์แป้งก็ผ่าน ถ้าสมมติวัดแป้งเดี๋ยวลานรับซื้อเนี่ย เขาจะขาดทุน โอ้ย
พี่ FC อยู่จังหวัดไหนแจ้งราคามาได้นะครับเดี๋ยวจะขนไปขายที่จังหวัดนั้น
เดี๋ยวให้ดูกันว่าทำไมมันถึงดึงยากนะคะ เอาทุกคนมาดู นี่ โอ้หนัก ดู ดูหัว
มวลสาร
โอ้ย
ดูดิน
ใช่
ผลพลอยได้จากอะไรครับเนี่ย
ผลพลอยได้จาก ขี้ไก่ใน ป่ายางพาราค่ะ
แล้วก็นี่ครับตอยางพาราเก่านะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็เปื่อยแล้วครับ
รากคือรากมันเปื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็น
รากมันเปื่อยแล้ว ไปเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยอินทรีย์ ดกเกิน นี่อีกเงา
ถ้าได้หมดเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มอีกประมาณ1 กิโล
ใช่
ถ้าได้หมด ตอนนี้ขาดไปน่าจะเป็นกิโลอยู่
เยอะเลยล่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะเป็นกิโล
เยอะเลย เงานี้ด้วย
เงานี้ไม่ขึ้นเมื่อกี้ลองดึงแล้ว
เหรอ มันหน่วงมันยาว
มันยาว
ยาวแล้วมันทำให้เกิดการล้างดูด ดินดูด อันนี้ก็เหมือนกัน ขาดอีกแล้วทุกคน หัว แปลงนี้เน้นบำรุงที่ไก่แกลบนะคะ สารอาหารในดินนี่เพียบเลย ทีนี้เรายิ่งถ้าเป็นหัวยาวๆนะคะ ทุกคนมันก็ยิ่งจะ
ช่วงนี้ก็ขี้ไก่แพงนะครับช่วงนี้
ใช่
ผู้ประกอบการทุกท่านก็อย่าขึ้นมากนะครับอย่าปั่นราคานะครับ เกษตรกรก็ใช้อยู่ ลองพื้นสัก2 ปี 3 ปีทีครับอย่าไปลองทุกปีเปลือง
อันนี้ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไหมคะแปลงนี้
โอ้ยฉีดสิครับไม่ฉีดมันก็รกสิ
อันนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังหน้าแล้งนะคะ โอ้ยทุกคนมันดึงยากบอกเลย
รู้สึกปวดหลังเลยเว้ย ใส่เดี๋ยวของกูท็อปเหยียบเลยมันเรื่อง
มันดึงยากมาก
ไป
ดึงแถวนี้ไปตัวเอง
โอ้กว่าจะถึงตัวเอง
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ
ไปดึงเขาโยนใส่รถเลยดีกว่า
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel แล้วก็ทีมงานลูกอีสาน Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการดึงหัวมันสำปะหลังไว้ด้านข้างสองฝั่งอย่างนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ ว่าหัวมันสำปะหลังจะได้ กี่ตันต่อไร่เนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ